แม่พุตาน อ๋อเจ้าเป็นกะไร
คุณหมื่น
เมื่อเมื่อกี้อ๋อเจ้า
อะไรคะเนี่ย
ข้าข้าเป็นห่วงอ๋อเจ้าเป็นกะไร
คุณหมื่นคุณหมื่น
แม่พุตาน
แม่นาย
อ๋อเจ้าเป็นกะไรหรือไม่ มา
คุณหมื่นคะ เอาจริงๆนะคะคุณหมื่นจะอะไรนักหนากับการที่ข้าจะไปงานจอง งานจอง
เปรียง
อืมเปรียง งานจองเปรียง ก็ตอนแรกข้าก็ไม่อยากไปข้าก็เลยบอกว่าข้าไม่ไปพอคุณน้าชวนข้าข้านึกอยากไปขึ้นมาข้าก็จะไปค่ะทำไมเหรอคะมันไม่ได้เหรอคะทำไมถึงต้องมาถามกันตั้งแต่เช้าแบบนี้อะคะ
ข้า แค่ อยากรู้เท่านั้น เพราะไม่รู้ว่า คนเราจะเปลี่ยนใจได้ง่ายดายชั่ววันเดียว ข้ารบกวนอเจ้า ให้อภัยข้าด้วยเถิด
เหมือนพรหมลิขิต ดวงจิตผูกพัน ผูกกันแต่ชาติปางไหน เหมือนพรหมดลใจ ให้เฝ้าอาลัยห่วงใยอยู่ทุกเวลา คอยรำพัน ขวัญตา คอยเรียกหา โอ้ขวัญเอ่ย
คุณหนูริดขอรับ นางไม่มีใครอื่น มีแต่คุณหนูคนเดียว อย่าได้พะวงเลยขอรับ นางไม่ไปไหนเสียขอรับ
ข้ายังอ่อนหัดนักพี่จ้อย
ไม่เป็นไรหรอกขอรับ
คงต้องปรึกษาคุณพ่อใช่หรือไม่พี่จ้อย
ปรึกษาคุณหญิงดีกว่าขอรับ
เป็นจริงแท้ ปรึกษาคุณแม่ดีกว่า
เธอคือสายธารที่ใจใฝ่หา